4 ราศีหลังสงกรานต์โชคลาภมีพลัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงหลังสงกรานต์โชคลาภมีพลัง ได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม ชาวราศีกุม การงานมีโอกาสได้ทำตามความฝันและมีการเปลี่ยนแปลง โดยมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ โดยใช้สติและความรอบคอบที่มี การเงิน การเริ่มต้นหาเงินกันใหม่ จะต้องอาศัยการกดบัตรเครดิต การกู้ยืมมาเป็นทุนจากผู้ปกครอง คนอุปถัมภ์ มีโชคลาภจากความฝันให้โชค ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม การงาน ชาวราศีเมษ การงานจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกับคนหมู่มาก หรือใครที่คิดกำลังเปลี่ยนงาน จะมีผู้หญิงขาวเข้ามาช่วยเหลือ แนะนำให้ปลายสัปดาห์ไปแล้วจะมีอุปสรรคการงานนิดหน่อย เพียงแต่ต้องใช้ความอดทนจะผ่านไปได้ด้วยดี การเงินมีสาเหตุต้องซื้อของอะไรใหม่เพื่อมาตอบแทนมีสาเหตุต้องซื้อของอะไรใหม่เพื่อมาแทนของเก่า โดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์การทำงานที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่เสมอ รวมถึงการซ่อม แต่จะมีเงินให้ซ่อมเพราะรายได้ในสัปดาห์นี้ดีมาก มีโชคลาภดวงดีกับเลขทะเบียนรถป้ายแดงคันแรกที่มองเห็นบนท้องถนน ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ การงานต้องเจอผู้คนมากมาย และบางคนเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ทั้งที่เพิ่งกลับจากสงกรานต์แต่ก็ได้เดินทางอีก เรียกว่าชีพจรลงเท้าไกลสุดถึงต่างประเทศ แต่ได้งานใหญ่ๆทั้งนั้น มีผู้ใหญ่คอยส่งเสริม การเงินมีรายได้ดีตลอดสัปดาห์ โดยเฉพาะที่สะสมเรื่องของทองคำจะดีดตัวสูงขึ้น จนเป็นที่รู้สึกเสียดายของคนที่ขายไปก่อนหน้า จะมีโชคลาภดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของคุณพ่อให้โชค ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนู การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือมีการงานเข้ามาให้เลือกจะดีกว่าเดิม ให้ตัดสินใจในการโยกย้าย มีความรอบคอบอยู่เสมอ การเซ็นสัญญาอะไรใหม่ จะต้องมีคนคอยค้ำ การเงินดวงดีมาก มีโอกาสได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้สิ่งสำคัญใหม่หมด มีเงินเข้ามาตลอด มีโชคลาภดวงดีกับ3ตัวท้ายหมายเลขโทรศัพท์ให้โชค หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ